ฝันเห็นพญานาคมอบของให้ เช่นแหวน ดอกบัว หรือเงินทอง หมายถึงอะไร ในตำราทำนายฝัน การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสัตว์มงคลมอบของบางอย่างให้ ถือว่าเป็นนิมิตที่มีความหมายลึกซึ้ง และถ้าเป็นพญานาคที่มอบของให้ ยิ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณมงคลใหญ่ เพราะพญานาคคือเจ้าแห่งทรัพย์ และเป็นผู้คุ้มครองสมบัติของโลกบาดาล หนึ่ง ฝันว่าพญานาคมอบแหวนให้ หมายถึงการได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการงานและความรัก แหวนสื่อถึงความผูกพันและความมั่นคง จึงเชื่อว่าจะได้คู่ครองที่ดี หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน สอง ฝันว่าพญานาคมอบดอกบัวให้ ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และการบรรลุผลทางจิตใจ หากฝันแบบนี้ โบราณมองว่าเป็นการบอกว่า ผู้ฝันจะได้บุญใหญ่ มีเกณฑ์พบทางออกในปัญหาที่ติดขัด และดวงการเงินก็จะคลี่คลายไปในทิศทางดี สาม ฝันว่าพญานาคมอบเงินทองให้ ถือเป็นสัญญาณตรงๆเกี่ยวกับโชคลาภด้านการเงิน มักตีความว่าเป็นเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอย ได้รับเงินก้อน หรืออาจถูกหวยในเร็ววัน สี่ การมอบของเท่ากับการถ่ายทอดบุญบารมี ในอีกมุมหนึ่ง การที่พญานาคมอบของให้ หมายถึงการถ่ายทอดพลังบุญและบารมีมาสู่ผู้ฝัน เป็นสัญญาณว่ากำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตจะก้าวสู่ช่วงที่มั่นคงและรุ่งเรืองขึ้น ห้า การตีเลขจากฝัน แหวนมักตีเป็นเลขศูนย์หรือหก ดอกบัวมักตีเป็นเลขสามหรือเจ็ด เงินทองมักตีเป็นเลขแปดหรือเก้า คนโบราณนิยมเอาตัวเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชค และมีหลายเรื่องเล่าว่าให้ผลแม่นยำ สรุป ฝันเห็นพญานาคมอบของให้ ไม่ว่าจะเป็นแหวน ดอกบัว หรือเงินทอง ล้วนถือเป็นนิมิตที่ดีเกี่ยวกับโชคลาภและโอกาสใหม่ในชีวิต หากได้ฝันแบบนี้ ควรทำบุญถวายดอกบัวหรือเทียน เพื่อเสริมพลังบารมี และดึงดูดโชคเข้ามาเร็วขึ้น ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ